สวัสดีค่ะข้ามารีไทยเลยกระพาเข้าป่าหาเห็ดนะคะ ตอนนี้เราก็เจอแล้วค่ะ นี่ เห็ดหน้าแดงนะคะ แดงแผ่น แดงกอ อันนี้อร่อยมากนะคะ นี่ดอกตุ่มๆ นี่จ้ากำลังงาม นี่ นี่ เห็ดเดือนตุลาคมนะคะ นี่เดี๋ยวเราค่อยตัดขาทีหลัง เก็บไปก่อน นี่จ้า เดี๋ยวกองไว้ก่อนนะ โอ้ยโอ้ย นี่ งามๆเลย เนี่ยค่ะ ออกอยู่ก่อนนะไม่ อันนี้ ได้อยู่ นี่ มันร้อนร้อน นี่ กองไว้ก่อน นี่จ้า นี่ค่ะ นี่ นี่ ดูตรงนี้ ออกเป็นหย่อมเลย นี่ค่ะ อันนี้แกงแซบซั่วแซบนะคะ อร่อยมาก มันจะ ออกหวานหวาน นี่กำลังเป็นจีก็มีนะคะ นี่ ปีนี้เห็ดไม่ค่อยออกเยอะ พอได้กิน เดี๋ยวนู่นอีก นี่หนึ่งดอก นี่ ตรงนู้นอีก นี่ ถ้าเขาออกลายนี่จะได้เป็นกระตาเลยนะคะบ้งเดียว นี่ นี่วันนี้ถือว่า โชคดีมาถูกวันนะคะ ถ้ามาเมื่ออื่นนี่ก็ แก่แล้วไม่ได้กินละ ดอกที่บาน นี่ เราจะเก็บกองไว้ก่อนนะคะ ตรงนี้อีก อยู่ใต้ก้อนหน่อไม้ จ้า แก่หรือยัง ฝนตกใส่เมื่อคืน นี่อีกจ้าวันนี้หมานนะคะ วันนี้เรา จะมาหาเห็ด มะไข่นะคะ แต่ได้ได้เห็ดอันนี้ถือว่าโชคดีมากนะคะ นี่ เก็บกองไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดขาทีหลัง ทางนี้ก็มีจ้า นี่ นี่จุ่มๆ นี่ เดี๋ยวเราจะเก็บกองก่อน เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะคะเห็ด เห็ดหน้าแดง แดงแผ่นนะคะหรือบางพื้นที่ก็เอิ้นแดงกอ นี่ นี่ นี่โอ้อยู่ใกล้ นั่งเห็ดแล้วมั้งเธอ หลบก่อนสิ โอ้ย นี่ดอกนี้กำลังกินตรงนี้ โอ้ยนั่งเห็ดแล้วนะ มานี่ โอ้โอ้ อันนี้เข้าไปละ นู่นอีกโอ้ เมื่อวานนะคะตรงนี้ แต่ไม่เป็นไรให้เขาเป็นเชื้อ นี่เชื้อหมดเลย นี่อีกดอนหนึ่งนะคะ นี่ แต่บอกไล่ ออกปุกละน้อย วันนี้เป็นเชื้อ ออกดอนเล็กๆ นี่อีกจ้า กำลังออก นี่แต่ออกไล่นะคะ พรุ่งนี้ที่ไทยเลยมาเก็บได้ไล่ไล่ แต่ว่าปีนี้ไม่ออกเยอะ เก็บกองไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่ นี่ดอกงาม กองก่อน อันนี้ รสชาติเขาหวาน อร่อยมาก นี่ได้พอหมกอยู่นะคะ หมกใส่ เห็ดหน้าแดง แดงก่อแดงแผ่น นี่เราก็ได้บางส่วนนะคะ แกะไปบางส่วน นี่ นี่เป็นเชื้อนะคะ ได้ดอกเติบ นี่ เป็นเชื้อบ้างได้บ้าง นี่จ้า ได้บางส่วน เป็นเชื้อบางส่วน ก็ ตรงนี้จ้า นี่ดอกงามๆเสียดายเมื่อวานไม่ได้มานะคะ นี่ เมื่อวานเราไม่ได้มา เห็ดเพิ่ง แบบซ่อน นี่ อันนี้สวย